นะคะสำหรับสถานการณ์น้ำที่แม่น้ำโขงนะคะหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมน้ำรวมไปถึงเกษตรกรริมฝั่งโขงด้วยนะคะล่าสุดมีแนวโน้มระดับน้ำลดลงแล้วค่ะ จุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะคะก็คือจังหวัดบึงกาฬค่ะล่าสุดเนี่ยระดับน้ำที่บ้านพันลำหมู่สองตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬเมื่อวานนี้วัดได้สิบเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะลดลงจากวันเสาร์หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะและมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆอย่างไรก็ตามยังส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของชาวบ้านโดยเฉพาะชาวประมงที่ต้องปรับเปลี่ยนวิถีหาปลาในแม่น้ำโขงจากการไหลมองหรือวางตะข่ายหรือแหดักปลาเปลี่ยนมาเป็นใส่ลอบดักปลาใส่เบ็ดราวตามริมโขงแทนเพราะยังมีเศษไม้และเศษขยะไหลปะปนมากับสายน้ำนะคะ นอกจากนี้เกษตรกรที่เลี้ยงโคกระบือเนี่ยที่บ้านหนองแวงหมู่สามตำบลวิสิตบ้านดอนยมหมู่สองตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬต้องนำควายขึ้นมาเลี้ยงในพื้นที่สูงค่ะหรือตามริมข้างทางที่มีหญ้าให้ควายกินไปพลางก่อนเพราะพื้นที่ที่มีหญ้าเนี่ยถูกน้ำโขงหนุนเข้าลำห้วยไหลท่วมพื้นที่เป็นบริเวณกว้างค่ะก็เลยไม่มีทุ่งหญ้าให้สัตว์เลี้ยงได้หากิน ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่บึงกาฬนะคะล่าสุดมีการประกาศเป็นเขตประสบภัยพิบัติน้ำท่วมแล้วห้าอำเภอนะคะมีที่อำเภอเซกาอำเภอโซ่พิสัยอำเภอบุ่งคล้าอำเภอบึงโขงหลงและอำเภอศรีวิไลค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดเลยนะคะสภาพร้านอาหารริมแก่งคุดคู้อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะซึ่งเคยถูกน้ำในแม่น้ำโขงเอ่อล้นไหลเข้าท่วมระดับน้ำเนี่ยลดลงแต่ก็ยังมีร่องรอยของดินโคลนที่พัดมากับน้ำทำให้ผู้ประกอบการร้านอาหารหลายคนยังไม่เปิดร้านเพราะกังวลว่าระดับน้ำโขงจะเพิ่มขึ้นอีก เจ้าของร้านอาหารริมแม่น้ำโขงบอกว่าระดับน้ำโขงเนี่ยลดลงกว่าสี่เมตรนะคะทำให้น้ำที่ท่วมร้านเนี่ยลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติระดับน้ำอยู่ที่สิบเมตรเก้าสิบเซนติเมตรต่ำกว่าตลิ่งหนึ่งเมตรแม้จะยังไม่มีฝนตกมาเติมในพื้นที่แต่ก็ยังไม่วางใจค่ะทำให้พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ยังไม่กลับมาเปิดร้านและขนย้ายสิ่งของไปเปิดร้านริมถนนแทนซึ่งก็มีลูกค้ามาใช้บริการแต่ต้องยอมรับนะคะว่ายอดขายเนี่ยลดลงกว่าครึ่งค่ะส่วนใหญ่ขอประเมินสถานการณ์ก่อนรอดูอีกสัก สองถึงสาม วันถ้าระดับน้ำยังทรงตัวแบบนี้ก็จะทยอยขนของลงไปเปิดร้านเหมือนเดิมค่ะ